สวัสดีค่ะ พบกับรายการ KcorpSKN Clinic จัดรายการโดยนกอรวรรณพังยะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP 2 เรื่องการกำหนดตัวบุคคลผู้มีสิทธิ์เข้าใช้งานในระบบ KTB Corporate Online ค่ะ ก่อนเข้าใช้งานระบบ KTB Corporate Online ส่วนราชการจะต้องสมัครเข้าใช้บริการ และแจ้งรายชื่อบุคคล ผู้เข้าใช้งานในระบบให้ธนาคารกรุงไทยทราบก่อนนะคะ ดังนั้นเพื่อให้ส่วนราชการดำเนินการได้อย่างถูกต้อง สามารถควบคุมและตรวจสอบได้ กระทรวงการคลังจึงกำหนดให้ส่วนราชการ ต้องกำหนดตัวบุคคลผู้มีสิทธิ์ เข้าใช้งานในระบบ KTB Corporate Online ทั้งด้านการจ่ายเงิน การรับเงิน และการนำส่งเงิน ดังนี้ค่ะ 1. ให้หัวหน้าส่วนราชการเจ้าของงบประมาณ เช่น อธิบดี หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย เช่น หัวหน้าส่วนราชการในส่วนภูมิภาค มีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร แต่งตั้งบุคคลเพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ดูแลระบบหรือ Company Admin และแต่งตั้งบุคคลเพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้เข้าใช้งานในระบบหรือ Company User ของหน่วยงานผู้เบิกทุกแห่งของส่วนราชการ โดยแบ่งเป็นผู้ดูแลระบบ Company Admin ซึ่งประกอบด้วย Admin Maker ตัวจริง 1 คน และสำรอง 1 คน มีอำนาจหน้าที่บันทึกข้อมูลรายละเอียดของผู้ใช้งานในระบบหรือ Company User และกำหนดสิทธิและหน้าที่ในการทำรายการของ Company User เป็นรายบุคคล Admin Authorizer ตัวจริง 1 คน สำรอง 1 คน มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบความถูกต้องและอนุมัติ การเพิ่มหรือลดสิทธิ์ และหน้าที่ในการทำรายการของผู้ใช้งานในระบบเป็นรายบุคคล ตามข้อมูลที่ Admin Maker บันทึกเข้าสู่ระบบ ผู้ใช้งานในระบบ Company User ประกอบด้วย User Maker ตัวจริงด้านการจ่ายเงิน 1 คน ด้านการรับและนำส่งเงิน 1 คน โดย 2 คนนี้จะเป็นคนเดียวกันไม่ได้นะคะ สำรองด้านละ 1 คน ไว้ปฏิบัติหน้าที่แทนกรณีตัวจริงด้านการจ่ายเงินและด้านรับและนำส่งเงิน ไม่สามารถปฏิบัติงานได้ โดยมีหน้าที่บันทึกรายการโอนจ่ายเงิน รับเงิน และนำเงินส่งคลังผ่านระบบ KTB Corporate Online รวมถึงการตรวจสอบข้อมูล พิมพ์รายงานสรุปผลการทำรายการ และเก็บหลักฐานไว้เพื่อการตรวจสอบด้วย User Authorizer แต่งตั้งได้ไม่จำกัดจำนวนค่ะ เช่น หัวหน้ากลุ่มฝ่ายและหัวหน้าส่วนราชการ มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบข้อมูลรายการโอนจ่ายเงิน และการนำเงินส่งคลังที่ User Maker ส่งให้ พร้อมทั้งอนุมัติและแจ้งผลการอนุมัติให้ User Maker ทราบด้วยนะคะ โดยบุคคลที่กล่าวมาข้างต้น ต้องแต่งตั้งจากข้าราชการ หรือลูกจ้างประจำ หรือพนักงานราชการ หรือพนักงานของมหาวิทยาลัยได้ตามความจำเป็นและเหมาะสม ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย และกำกับดูแลอย่างรอบคอบรัดกุม เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการด้วยนะคะ
Okay.
ข้อสังเกต Company Admin จะอยู่ที่หน่วยงานระดับกรมต้นสังกัด สำหรับหน่วยงานระดับหน่วยเบิกจ่ายที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค ให้แต่งตั้งเฉพาะ Company User เท่านั้น 2. เมื่อมีคำสั่งแต่งตั้งแล้ว ให้บุคคลที่ถูกแต่งตั้งเป็นผู้ใช้งานในระบบ กรอกข้อมูลในแบบแจ้งรายชื่อบุคคลผู้เข้าใช้งานในระบบตามแบบฟอร์มนี้นะคะ แล้วส่งให้ผู้ดูแลระบบ Company Admin กำหนดสิทธิ์ให้สามารถเข้าใช้งานในระบบ KTB Corporate Online ได้ต่อไป เมื่อ Company Admin กำหนดสิทธิ์ให้กับ Company User เรียบร้อยแล้ว จะแจ้งรหัสผู้เข้าใช้งานระบบ Company ID และรหัสผ่าน Password ให้บุคคลที่ถูกแต่งตั้งทราบตามแบบฟอร์มนี้ค่ะ ที่มาและข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือกระทรวงการคลังด่วนที่สุดที่กไก่คควาย 0402.2 ทับว109 ลงวันที่ 9 กันยายน พศ 2559 และว178 ลงวันที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2560 ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลาง www.cgd.go.th และในโน้ตของกลุ่ม LINE KcorpSKN Clinic สำนักงานคลังจังหวัดสกลนครนะคะ หากมีปัญหาในการปฏิบัติงาน หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร และสอบถามเข้าไปในกลุ่ม LINE KcorpSKN Clinic ได้ตลอดเวลานะคะ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของสำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร และ Facebook Fanpage ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย